โอ้โห กดเอาอะคนดูเหลืออีก2 spin นะฮะ เหลืออีก1 spin คิวไปก่อนจังหวะนี้990จังหวะนี้ขยายแถวไป น้อนหมาโอ้โห 4,200 คนดูเฮียเป็นหมื่นเฮ้ยไม่ถึงว่ะ 9,000 กว่าเกือบหมื่นนะคนดู เฮียโคตรเอาอะคนดู อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมตัวตึงนักปั่นนะครับ วันนี้นะฮะเราก็อยู่กับเกมนี้เลยนะครับ Monkey King นะครับ ก็อยู่กับท่านซุนหงอคงนะครับผม อ่ะก่อนอื่นก็กดเข้าเกมเลยนะครับวันนี้นะครับทุนที่ผมเตรียมมาเล่นวันนี้แค่55 บาทเท่านั้นเองนะครับผม อ่ะเบ็ดขั้นต่ำก็อยู่ที่4 บาทนะครับผม อ่ะก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันเดี๋ยวมาดูว่าทุน55 บาทเราจะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะฮะไปกันเลย ทุน55 บาทไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคุณดู เฮ้ยจังหวะนี้เงียบกริบครับผมและจังหวะนี้โอ้โหเฮีย วาย3ตัวสวยๆเลยคุณดู เฮีย ยังโหด โอ้ยเปิดเดียวรู้เรื่องอะคนดูวาย3ตัว 1,078 บาทนะครับผม เฮีย ของจริงคือตอนแรกปั่นเงียบๆอยู่เลยนะครับ หมกเม็ดซะแล้ว จังหวะนี้ไหลอยู่ครับ จังหวะนี้ไหลต่อฮะ จังหวะนี้ไหลต่อฮะโอ้โหสวยๆไปเลยฮะ โอ้โหแล้ววายเข้ามาแบบนี้ยังไงคุณดู โอ้โหเหมาไม่ดีดอกนี้สวยพี่สวย และจังหวะนี้ ขยายไปดิ จัดไปสวยพี่สวย และจังหวะนี้ สวยครับ นี่แค่เป็น4 บาทนะคุณดูจัดไปครับผม เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห2เปิดนี้ก็รู้เรื่องแล้วฮะ473 บาทครับผมโอ้โหชิวๆฮะทุน55 บาทวันนี้กำไรมาชิวๆแล้วคุณดู นะฮะ มาเบ็ด10เบ็ด20เลยดีกว่านะครับมันไม่มีเบ็ด10นะโอเคไปกันต่อเลยนะครับ เฮ้ยและจ้างวันนี้เปลี่ยนเบ็ดปุ๊บเข้าเลยเหรอฮัลโหล เฮ้ยแล้วเข้าด้วยนะคุณดู ปรับปุ๊บเข้าปั๊บอะคุณดู ทุน55 บาทครับยาวไปฮะ8 free spin ไม่รู้จะมีเพิ่มหรือเปล่า จังหวะนี้โอ้โหสวยพี่สวย เก็บตัวคูณไปครับจังหวะนี้ เก็บตัวคูณไปฮะ โอ้ย มา คูณ3เก็บตัวคูณไปก่อนละกัน จังหวะนี้เอเหมาทั้งแถบ240โอ้โห วายดันไปลงช่องแรกนะครับพลาดเลยและดอกนี้คูณ5ไปดีครับ625 บาทครับคุณดู จ้างวันนี้คูณ6ไป96 บาทชิวๆ จ้างวันนี้น้อนหมา350โอ้โหเหลือเชื่อฮะเอไหลต่อจังหวะนี้โอ้โห360คุณดู โอ้โหและจบกันไปที่ 1,431 บาทนะครับผม เชี่ยโคตรเอาคุณดู ขยายแถวไปจังหวะนี้ ขยายอีกแล้ว ยิ่งแถวหน้ากว้างยิ่งมีโอกาสเยอะนะครับ ดีเหมือนกัน จ้างวันนี้คูณ10ไป300เบาๆฮะ โอ้โหและบิ๊กวินมา ชิวๆชิวๆเลยดอกนี้570โอ้โห กดเอาอ่ะคนดูเหลืออีก2 spin นะฮะ เหลืออีก1 spin คิวไปก่อนจังหวะนี้990จางวันนี้ขยายแถวไป น้อนหมาโอ้โห 4,200 คนดู เฮียเป็นหมื่นเฮ้ยไม่ถึงว่ะ 9,000 กว่าเกือบหมื่นนะคนดู เฮียโคตรเอาอ่ะคนดู โอ้โห คอมโบเดียว 5,100 อะครับคุณดูเกือบ 5,200 นะค่าอีก10 บาทเองอะ เฮียโคตรเอาอะ และจังวันนี้ หมดเอายังไม่หมดคูณ13ไป390โอ้โหจังหวะนี้390 8 free spin นะครับจบไปที่ 7,915 บาทครับคุณดู เชี่ยฟรีเกมเดียวฮะ รู้เรื่องครับผมเกือบหมื่นอะ เกือบหมื่นนะฮะคุณดู เชี่ยโคตรสุดอะ อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับได้แล้วก็ต้องรู้จักพอได้แล้วก็ต้องรู้จักเลิกนะครับเล่นอย่างมีสตินะครับนะฮะอ่ะโอเคใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นเกมไหนก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับ ได้แล้วต้องรู้จักพอนะดูไปแล้วครับผมสวัสดี